สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะ วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะครับ ทางช่องพ่อลูกอ่อน fishing นะครับผม ก็วันนี้มีโอกาสนะ ได้ ไป Match Night นะครับบ่อ DM นะครับ แถวกำแพงเนาะสมุทรสาครนะครับผม ก็มีจัดอ่า Match Night นะตกกระพงคืนนะครับด้วยเหยื่อปลอมนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เคยเคยไปบ้านแพ้วแล้วครั้งหนึ่งนะ ครั้งหรือสองครั้งเนี่ยบ้านแพ้ว ก็ก็โอเคกัดดีนะครับ ก็จะ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้ไปอีกนะครับ เป็นแต่เป็นที่บ่อ DM นะครับ เป็นครั้งแรกที่จะไป Match Night บ่อ DM นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ครั้งแรกที่บ่อ DM นะครับ Match Night อ่ากระพงด้วยเหยื่อปลอมนะครับ ก็ใครมีเทคนิคนะครับสำหรับการตีเหยื่อปลอมด้วย เอ่อการตีเหยื่อปลอมนะครับอ่าในในวันที่เป็น Match Night กลางคืนอย่างนี้นะครับ ใครมีเทคนิคดีๆนะครับอ่าสามารถลงคอมเมนต์ได้นะครับอ่าเผื่อเราจะได้เอาไปใช้ลองดูนะครับ อ่าเผื่อน้าๆท่านอื่นนะครับ จะ ได้เอาไปลองใช้ดูบ้างนะครับ มันกัดยังไงนะครับกลางคืน ส่วนตัวผมก็เพิ่งมาครั้งสองครั้งเนาะ ก็ยังไม่ไม่ถือว่า อ่าเก่งนะครับในในในการตกกลางคืนนะครับ ด้วยเหยื่อปลอมนะ ก็มาดูกันวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะ ไปคนเดียวนะครับ ทีมงานไม่ว่างเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาตามผลงานกันดูนะ
ครบยังพี่โอ้ย
ครบแล้วเนี่ยฝั่งนี้สิ
สวัสดีครับเอ๊ะสวัสดี เดี๋ยวฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ครบแล้วเนี่ยฝั่งนู้นพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่า ตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสวนมา
นี่เลย
เรียบร้อย ตัวที่อะไรเนี่ยบอกมาเต็มไปหมด
หน้าเลยอะ
โดนแล้วโดนแล้ว ขยับได้แล้วพี่สาว
กินไม่ได้เลย
รอย้ำเลยพี่โต้ง
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยถ้าโทรมาเนี่ยรู้เลย
ป๊อปหน่อยดิ สายนะครับสายตัวนะครับสายตัวนะครับ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะขวาตัวนะครับ โดนสายน้ำป่ะครับ โทษนะ โอ้โอ้ยขาด
อ๋อของพี่อ่ะ
ฮะไม่ใช่น่าจะเป็นของใครทำขาดไว้อะ กำลังสาวขึ้นเนี่ยขาดอีกแล้วเนี่ย
ขาดไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
ขาดไปแล้วขาดไปแล้วปลาไปแล้ว ติดปลาอยู่
กำลังจะสาวขึ้นขาดโอ้ยสายแกนิดเดียวเอง สายแกนิดเดียวเองก็น่าขาดอยู่ โหพันอีลุงตุงนังเลย
เอายากันยุงไปเอานะจ๊ะ เอายายุงปะ
มันกินยังไงปลากอเนี่ย
กินติดพื้นมา
โดนตีปะกอนี่โดนกระชากทีเดียวไม่อยู่แล้วก็เงียบกิ๊บเลย เอานี่ไง ทักไม่ได้ <laughs> โทษทีนะครับโทษทีโทษโทษที ผ่านนะ โทษทีครับ เดี๋ยว โทษทีครับ โอ้โห ซีไอเลมอนไออะไรวะ เดมอนครับหลังทองทองของของซีแมนนะครับ สลิม โอ้ดูงี้เดินมาตั้งนานแล้วเนี่ย นั่งกอมึนๆอยู่นู่นไหม โหยมิดคอเลยชิบหายแล้ว
ได้ไหม แต่เขาเอาขึ้นไปแล้วไง
คนละตัวเปล่า
ไหน เดี๋ยวเป็นนายก เป็นนายกก่อนนะ ยกกันไปก่อน ยกกันไปก่อน บอก ไกลไหม
หายไปเลยเว้ย หายไปเลยเว้ย <laughs> นี่ไง โดดจนได้ ตัวเดิม หลุมเดิมเลย
เดิมหลุมเดิม
ครับ สองทีสามที <laughs>
บอยช็อต
เดี๋ยวตักเองก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้าตักเองก็ได้ เลี้ยงๆหน่อย นานๆจะโดนที ดีมันไม่หนี ไม่หนีจากหลุม เอาให้หมด เอาให้หมด โอเค ก็ดี เควันจ้ะ โอ้ขนาดนี้เข้าแค่มุมปากนะเนี่ย ตบอยู่สองทีสามทีเนี่ย ไอ้เหี้ย